เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mr.B รีวิว นะฮะสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิว ตัวกองหน้าที่อันตรายที่สุดตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าถ้ามีตัวนี้ลงมานี่ ไม่รู้คนอื่นเป็นไหม แต่ถ้าเป็นผมนี่คือก็มีผวาบ้างนะฮะ นั่นก็คือตอเลสปี ศูนย์แปด แดงนั่นเองนะฮะ หรือว่าปี ศูนย์แปด อี นะฮะ แต่ส่วนใหญ่เราจะเรียกปี ศูนย์แปด แดงกันใช่ไหมโอเคนะฮะ จริงๆ ถ้าเกิดใครเคยดูรีวิวของผมมาแล้วนะ จะรู้ว่าผมเคยรีวิวตัวนี้ไปแล้วครับ ใน Engine เก่านู้นเลย คือ Engine เก่าสมัยที่แบบตอเลสศูนย์แปด แดงเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่ๆนะ ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนั้นเป็น Engine เก่ามากๆ ซึ่ง ตอนนั้นรู้สึกมันเป็นตัวที่โหดปะไลเลยโหดมากๆ ใครยังไม่ดูสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ ส่วน ที่กลับมารีวิวใน Engine ใหม่นี้เพราะว่า Engine ใหม่เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะหลายๆอย่างนะฮะ ผมก็เลยอยากรู้ อันนี้เป็นความอยากรู้ส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีใครมาขอให้รีวิวนะ คืออยากรู้ส่วนตัวว่าถ้าเกิด Engine นี้เนี่ยมันยังโหดเหมือนเดิมไหมถ้าเทียบกับ Engine เก่าๆนั้นนะฮะ เพราะว่า Engine นี้ปรับหลาย เอ้ย ปรับหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง รูปแบบการเล่น การวิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าเรื่องการปั่นโค้งอะไรอย่างเงี้ย ที่เห็นได้ชัดคือ Engine นี้จะปั่นโค้งง่ายมากๆนะฮะ แล้วก็ยังมีหลายๆอย่างอ่ะ คือปรับเยอะต่างจาก Engine เก่าๆนะครับ ผมก็เลยเอาตัวนี้กลับมารีวิวอีกรอบนึงนะฮะ เรื่อง stat ก็คงไม่ต้องดูไม่ต้องพูดอะไรมากนะ เราสามารถไปดูเองได้นะ ซึ่งมันโหดหินอยู่แล้วฮะ หลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ speed ต้น หนึ่งร้อยเจ็ด ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะฮะ เลเวล ยี่สิบ บวกหนึ่ง แน่นอนครับ เป็นตัวที่ ซึ่งถ้าเกิดเป็น Engine เก่าเนี่ย มันเป็นตัวที่กระชากบอลได้เร็วมากๆ คือเร็วจนโกงอ่ะ โกงแบบโกงเลยอ่ะ ถ้าเกิดใครเคยดูนะ คือแบบมันโกงมากๆนะฮะ เรื่องความเร็วของมันนี่สุดยอดเลย แต่ว่า เดี๋ยว Engine นี้ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนะฮะ ส่วนเรื่องราคาตลาดตอนนี้นะครับ อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านนะฮะ เดี๋ยวไปเช็คราคาในตลาดกันดู นี่ฮะ ราคาตลาดครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านครับ ก็ยังคงเป็นปีที่ราคาแพงที่สุดในบรรดาทุกปีของตอเลสนะ ถ้าไม่นับปี World Best นะ World Best นี่คือโหดมากๆเลย จริงๆผมอยากรีวิวตอเลส World Best เหมือนกันนะฮะ แต่ว่ายังหาไม่ได้ ถ้าใครอยากให้รีวิวก็ติดต่อมาได้ที่แฟนเพจนะครับ จะได้ทำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็ถ้าเกิดไม่นับปี World Best เนี่ย ตอเลสศูนย์แปด แดงก็ยังเป็นตัวที่ราคาแพงที่สุดอยู่นะฮะ เพราะว่าดูจาก stat แล้วก็การเล่นหลายๆอย่างเนี่ย คือมันฉีกเกินตัวอื่นมากๆอ่ะ ค่อนข้างโกงเลย เมื่อก่อนนี่ยุคนู้นเลยตอเลสศูนย์เก้านี่มาแรงนะฮะ แต่ว่าพอเริ่มมีปีใหม่ๆเข้ามาแม่งก็เริ่มโหดมากขึ้นนะ จนกลายเป็นว่าปีศูนย์แปดแดงเนี่ยเป็นปีที่โหดที่สุดแล้วนะ ที่ราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้าน ถ้าผมจำไม่ผิดผมจำราคาแน่นอนไม่ได้นะ เหมือนตอนที่มันมาใหม่ๆเนี่ยราคาประมาณขึ้นไปสองร้อยกว่าล้านเลยนะครับ เพราะมันเป็นปีที่โหดมากๆ แต่พออัพ patch มาเรื่อยๆจนมาถึง Engine นี้เนี่ย มันก็เหลือราคา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านแล้ว จะคุ้มหรือไม่คุ้มยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูใน in-game กันฮะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไฮไลท์แต่ละฉากแต่ละช็อตเป็นยังไงนะครับ ว่าจังหวะหลายๆอย่างที่ตอนเล่นเล่นเนี่ย มันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจใครไหม เผื่อใครอยากจะตัดสินใจซื้อจะได้รู้ว่า เออ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้ม เดี๋ยวไปดูเลยดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ จังหวะแรกฮะบอลอยู่ที่ไกเรตเบลครับไกเรตเบลหมุนตัวมาทีนึงกลับมายกยิงจักอยู่หน้าเขตโทษครับส่งให้กับโทนี่โครสโทนี่โครสยังไงส่งให้กับตอเลสตอเลสเลี้ยงบอลอยู่หน้าเขตโทษพลิกอยู่หนึ่งทีแล้วตัดสินใจยิงลูกนี้เข้าเฉยฮะ โอ้โห ระยะอย่างนี้ฮะเท้าขวาก็ยิงได้นะฮะเพราะว่าตอเลสนี่เป็นตัวที่เท้าขวาถนัดห้าเท้าซ้ายถนัดสี่นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมีบางจังหวะที่ใช้เท้าซ้ายยิงเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะเห็นได้ว่าความแรงในการยิงและความคมก็ยังคงเหมือนเดิมนะฮะแน่นอนว่าตอเลสเป็นตัวที่ยิงคมอยู่แล้วฮะอ่ะมาดูจังหวะต่อไปนะฮะมันดินี่ครับพาบอลมาที่กลางสนามส่งให้กับวิเอล่าจะจ่ายให้ตอเลสตอเลสยิงยักอยู่ที่กลางสนามยังไงเอาไม่ไม่บังอย่างนี้ก็โดนดิครับโอ้โห ปล่อยไม่ได้นะฮะถ้าเข้าลำกล้องปืนเนี่ยถ้าเข้าไกลยิงได้นี่คือแบบไม่มีตัวมาขวางนี่มีโอกาสเข้าสูงมากนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่คมอยู่แล้วนะฮะเรื่องยิงไกลหรือยิงอะไรนี่ฮะโอ้โห คือกองหลังเขาคิดว่าผมจะเลี้ยงเข้าไปในเขตโทษไงฮะเลยไม่มาบล็อกไม่อะไรเลยฮะดูฮะแล้วก็เนี่ย วิ่งไปประกบตัวที่จะวิ่งมาสอดแทนฮะแล้วพอมีโอกาสพูดตอเลสก็ยิงเลยนะ ดูจังหวะต่อไปครับตอเลสโยกมาหนึ่งทีโอ้โหพาบอลมาเบียดก็ไม่ล้มเบียดก็ไม่ล้มยังไง speed ยังดันได้อยู่คุกคิกคุกคิกเอาพลาดอย่างนี้จิ้มเข้ามาในเขตโทษยังไงโยกไหมโยกมาหนึ่งทียิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ความผิวความอะไรจัดว่าได้ครับเพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ stat ครบเครื่องแล้วก็ยังห้าดาวด้วยนะครับถ้าใครชอบเล่นท่าก็มีโอเคเหมือนกันแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเราก็เล่นไม่กี่ท่าใช่ไหมฮะอะ อะไรของมึงวะเนี่ย <laughs> โดนด่ากากเฉย โอ้เพิ่งจะโยกมาดูดิเอออะไรของเขาอะดูนะเข้าเขตโทษมาโยกมาทีนึงแล้วยิงนี่ฮะโดนด่ากาก โอ้โหตายแล้วสังคมไทย <laughs> ดูจังหวะนี้ตอนนี้จะยกเข้ามาหนึ่งทีที่กลางสนามเลี้ยงติด speed มาติด speed มาแตะยาวหนึ่งทีโอ้โหเคยสอนแล้วครับแตะยาวไม่เคยดูกลับไปโยกหนึ่งทีเข้าเขตโทษยังไงยิงลูกนี้ปั่นมันแต่ติดโคลสบอลลงแล้วซ้ำเข้าไปได้ฮะเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่ติดนะ อาจจะปั่นเข้าได้เลยนะครับจะเห็นว่าจังหวะกระชากบอลและการจังหวะซี speed ต้นก็ยังคงเร็วเหมือนเดิมนะฮะเหมือน engine เก่าแต่ว่าอาจจะไม่เร็วจนโกงเกินไปยังพอตามทันได้อยู่นะฮะ ดูจังหวะต่อไปครับกาเลเบลส่งให้กับโครสโครสส่งให้กับตอเรสยังไงปั่นดัว เท้าซ้ายนะครับลูกนี้ โอ้โห เฮ้ยคือเมื่อกี้ผมจงใจปั่นให้มันใช้เท้าขวาปั่นนะครับคือจะเห็นว่ามุมแบบเนี้ยเราสามารถใช้เท้าขวาปั่นได้แต่ว่าใช้เท้าซ้ายดูฮะปาดแล้วโค้งไปแบบโอ้โหอ้าวไม่ยอมดูรีเบคกูด้วยได้เลย <laughs> จังหวะนี้ทะลุช่องไม้กับตอเลครับแตะยาวไปแต่โดนบังเอ้าคุกคิกได้อยู่ยังไงเรียบร้อยฮะโอ้โหไม่เรียบร้อยได้ยังไงวะ ไม่เข้าเฉยฮะแต่จังหวะเมื่อกี้จะเห็นว่าการหาช่องดูฮะการชี้ไม้ชี้มือก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับเรื่องว่าการหาช่องนี่โอเคอยู่แล้วฮะแล้วติด speed กระชากมันลูกนี้เท้าซ้ายยิงเข้าไปฮะ ไม่เหลือครับ โอ้โห ที่ยังคงเหมือนเดิมในทุก engine ก็คือตอเรสปีศูนย์แปดแดงยังคงเป็นตัวที่หาช่องเหลี่ยมเดิมนะฮะแต่ว่า speed นี่จะไม่ได้โกงเท่ากับ engine เก่าแล้วนะครับยังพอตามทันได้บ้างกองหลังเดี๋ยวนี้โหดๆ stat เยอะมากครับก็เลยยังตามทันได้นะฮะจังหวะนี้ฮะกาก้ายังไงพาบอลไปที่ข้างสนามตอเรสวิ่งสอดเป็นที่ว่างครับกาก้าจะเปิดแบบไหนครับเปิดกลางมาเอาตอเรสลงบอลกับทันล็อกมาหนึ่งทีแล้วปั่นเอาแต่ติดแต่พักบอลแล้วก็ซ้ำด้วยเท้าซ้ายเข้าไปได้ครับโอ้เกือบแล้วนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับว่าจังหวะการวิ่งหาช่องวิ่งสอดหาโอกาสก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับโอเคเลยเป็นตัวที่โอเคอยู่นะฮะ กับราคาหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านจังหวะนี้ครับโทนี่ครอสพาบอลส่งให้กับตอเรสยังไงตอเรสทำชิ่งหนึ่งสองดูฮะใช้ชี้มือหาช่องหาช่องยังไงวิ่งสอดมานี้โอ้โหวิ่งสอดสวยมากครับดูครับและอืมเรียบร้อย โอ้ไม่มีคำบรรยายฮะสวยสวย <laughs> ฝั่งนู้นพิมพ์มาเลยว่าสวยสวยนะฮะสวยจริงครับคือแบบเราทำมาดีแล้วนะฮะแล้วตอนเลสนี่คือเป็นพยายามวิ่งหาช่องมาหลายจังหวะมากนะฮะแล้วเมื่อกี้วิ่งหาสวยพอดีเราก็จ่ายทะลุเข้าไปได้นะดูจังหวะนี้ครับแกเรตเบลเปิดโด่งเอาดูการหาช่องครับตรงกลางมีเปิดโด่งมายังไงเอาบอลลงหนึ่งทีและวอลเล่เข้าไปไม่เหลือครับโอ้จบกัน โอ้โห ทีมเดิมกับเมื่อกี้นะ <laughs> เขาพิมพ์มาโหดเกิน โอ้จริงครับเป็นตัวที่โหดจริงๆฮะหาช่องดียิงคมน้ำตาจะไหล <laughs> เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเฟอร์นันโด ตอเรสปีศูนย์แปดแดงนะฮะถ้าเกิดใครชอบก็สามารถไปหามาลองใช้ได้นะฮะราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านนะฮะณวันที่ผมทำวิดีโอนี้นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันราคาไปถึงไหนเหมือนกันนะครับโอเคหลักๆก็ที่ผมเห็นก็จะมีเรื่องการความคมในการจบสกอร์ครับแล้วก็การหาช่องที่ เด่นมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะเรื่องการหาช่องของตอเรสปีนี้นะฮะต่อให้อัพ engine ใหม่มาก็ยังคงหาช่องได้ดีอยู่ครับส่วนเรื่อง speed และ การเบียดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันด้อยไปจาก engine เก่าค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวนี้มันมีกองหลังที่ไล่ทันแล้วก็เบียดได้ง่ายขึ้นแล้วนะฮะก็แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันสู้ไม่ได้เลยยังพอสู้ได้อยู่นะฮะถ้าเราเหลี่ยมมุมดีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องความคมเรื่องการหาช่องโอเคอันนี้แน่นอน ทุก patch ทุก engine นี่คือก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับส่วนที่ด้อยก็น่าจะเป็นเรื่องการหม่งนะฮะก็เลยอาจจะเหมาะกับการเอาไปเล่นคู่กับอีบามากกว่านะครับก็อาจจะทดแทนส่วนนี้ได้ไม่ต้องอีบาหรอกตัวไหนก็ได้ที่มันหม่งดีๆนะฮะก็มีทั้งตัวหม่งแล้วก็ตัวที่หาช่องตัวที่ยิงคมดีก็น่าจะใช้ได้นะฮะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของแถมก็คือเรื่องการปั่นไซด์โค้งฮะคือต้องบอกว่า patch นี้มัน engine นี้ดิ engine นี้มันเอื้อกับการปั่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตอนเล็กก็เป็นอีกตัวที่ปั่นได้คมมากๆครับหลายมุมไม่ว่าจะเท้าขวาหรือซ้ายนะฮะบางบางช็อตมันใช้เท้าซ้ายปั่นก็เข้าได้เหมือนกันนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะฮะว่าจะเลือกใช้กันหรือเปล่านะฮะ ก็อยากจะฝากไว้ว่า ถ้าเกิดจะซื้อนักเตะตัวอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อทั้งหมดที่ผมพูดนะครับเพราะว่าบางทีนักเตะบางตัวก็ไม่เข้ากับมือเรานะฮะเพราะว่าเคยเห็นมากคือแบบเพื่อนเอาตัวนี้ไปเล่นแม่งเล่นโคตรดีแต่พอเรามาเล่นแล้วรู้สึกมันไม่เก่งก็มันขึ้นอยู่กับคนนะครับว่าสามารถเล่นตัวนั้นๆได้ดีหรือเปล่านะฮะฉะนั้นเงินเราจะซื้ออะไรก็ตัดสินใจดีๆนะ <laughs> ยังไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้ลองเอาไปพิจารณาดูหลายๆอย่างหลายๆด้านนะฮะก่อนตัดสินใจนะจ๊ะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับที่ติดตามชมนะครับถ้าเกิดใครอยากมาพูดคุยกับผมก็สามารถมากดไลค์ได้ที่แฟนเพจของผมนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจของผมนะ inbox เข้ามาเลยโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับทั้งผู้ชมเก่าผู้ชมใหม่ถ้าเกิดใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกดติดตาม Channel ผมด้วยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะฮะสำหรับวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ